ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีมติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าวิปสนชแล้วนะคะจำนวน ยี่สิบแปด คนโดยมีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นกรรมาธิการในสัดส่วนคณะรัฐมนตรีติดตามจากคุณวรพัฒน์พัทยากุลรายงานสดมาจากอาคารรัฐสภาค่ะเชิญค่ะคุณวรพัฒน์คะ
ครับคุณกรองแก้วคุณจันทิมาครับรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับก็เปิดเผยว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับเรื่องของการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจากปปชนะครับดังนั้นจึงยังไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ครับ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติครั้งที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้เริ่มขึ้นเวลาประมาณ สิบนาฬิกา มีนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมนะครับโดยเริ่มต้นที่การตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือวิปสนชถาวรซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คนโดยมีประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับเป็นประธานวิปสนช และรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติทั้งสองเป็นรองประธานวิปสนชโดยตำแหน่งรวมถึงนายมีมีนายสุวพันธ์ตันยุวันธนะนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นกรรมาธิการในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจากนั้นที่ประชุมได้พิจารณาร่างกฎหมายเร่งด่วนที่คณะรัฐมนตรีเสนอมาต่อเนื่องจากเมื่อวานซึ่งเริ่มต้นพิจารณาเรื่องร่างพระราชบัญญัติสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์พศและยังมีกฎหมายสำคัญอื่นๆรวมอีกเจ็ดฉบับ สำหรับความคืบหน้าการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่งกล่าวว่ายังไม่ได้รับสำนวนการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกชี้มูลความผิดทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชจึงยังไม่สามารถเริ่มต้นกระบวนการพิจารณารายละเอียดได้เพราะต้องรอสำนวนการถอดถอนดังกล่าวส่งมายังสนชอย่างเป็นทางการก่อนซึ่งต้องรอดำเนินการภายในกรอบระยะเวลา สามสิบ วันนับตั้งแต่วันรับเรื่องส่วนจะพิจารณาร่วมกับสำนวนถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาหรือไม่นั้นต้องดูที่ฐานความผิดว่าเป็นฐานความผิดเดียวกันหรือไม่หากเป็นเรื่องเดียวกันก็สามารถพิจารณาพร้อมกันได้ทั้งนี้การประชุมวิปสนชถาวรนัดแรกนะครับจะยังไม่มีการพิจารณาเรื่องของการถอดถอนเนื่องจากต้องจัดสรรตำแหน่งภายในวิปสนชก่อน
ถ้าเป็นฐานความผิดเดียวกันก็อาจจะรวมรวมกันได้แต่ถ้าเป็นคนละฐานความผิดก็คงรวมกันไม่ได้นะครับครับก็ต้องต้องต้องรอต้องรอสำนวนจากปปชอย่างเดียวเลยนะ
ตอนนี้มีการแต่งตั้งวิปสนชถาวรกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วการประชุมครั้งแรกของวิปสนชจะนำเรื่องถอดถอนคุณนิคมกับคุณสมศักดิ์เข้าที่ประชุมเลยไหมคะ
ยัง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 เดี๋ยวก็จะประชุมบ่ายนี้วิปชุดถาวรเนี่ย จัดสรรตำแหน่งก่อนจัดสรรตำแหน่งก่อนพี่ยังต้องตั้งตำแหน่งภายในวิปให้เรียบร้อยก่อนนะ
สำหรับบรรยากาศการรายงานตัววันที่สามของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ที่อาคารรัฐสภายังมีสมาชิกเดินทางมารายงานตัวอย่างต่อเนื่องนะครับโดยตั้งแต่ช่วงเช้ามีสมาชิกเข้ามารายงานตัวแล้วสามสิบหกคนทำให้ขณะนี้มีสมาชิกเดินทางเข้ามารายงานตัวแล้วทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบคนจากสองร้อยห้าสิบคนเช่นนายบวรศักดิ์อุวรรณโนนายจรัสสุวรรณมาลานายวุฒิสารตันชัยพลเอกประสูติรัศมรแพทย์โดยทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจะเปิดให้สมาชิกเข้ารายงานตัวจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยไม่เว้นวันหยุดราชการครับ โดยในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับวิปสนช.ถาวรที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งจะมีการประชุมเพื่อจัดสรรตำแหน่งภายในวิปก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีการพิจารณาเรื่องการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่ครับทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภาครับคุณกรองแก้วคุณจันทิมาครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ